ครับผม ก็ก่อนอื่นก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ วัดบ้าน วัดบ้านหินโงมนะครับผม แล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณนะครับผมท่านกำนัน บ้านหินโงมนะครับ แล้วก็คุณครูสายวรุณนะครับ ที่ได้ เอาภาพวิดีโอมาให้แอดนะครับ ได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน นะครับผม เป็น แม่ตะเคียนนะครับ ที่นำขึ้นมา ในมือนี้นะครับเพิ่งเอาขึ้นมาสดๆร้อนๆ มือนี้เองนะครับ เพิ่งเอาขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวประวัติ การเป็นมาจังใดเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งคุณครูสายวรุณได้ นำเอาประวัติของแม่ตะเคียน มาให้แอดนะครับผม ซึ่ง แม่ตะเคียนนี่ก็อยู่ กลางทุ่งนามาหลายปีแล้วนะครับ กลางทุ่งนามาหลายปีแล้ว ซึ่งเจ้าของนาเพิ่นกะ ถึง ไปตัดไปเผากับบ่ใหม่บ่ นั่นนะครับผมเดี๋ยวประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ซึ่งแม่ตะเคียนเพิ่นก็ซื้อแม่ตะเคียน มาลัยทอง
จ้าขอกรอกน้ำในเด้อ
นะครับผมก็ซื้อแม่ตะเคียน มาลัยทองนะครับถึงกับเพิ่นก็ได้นำขึ้นมาจาก ทุ่งนานะครับ ซึ่งแม่ตะเคียนเพิ่นก็อยู่ คันแทนานะครับ มาหลายปีแล้ว ซึ่งเจ้าของนานะครับ ซึ่งเจ้าของนาเพิ่น เผาครับ เผา ต้นตะเคียนตัวนี้เผาจะได้เพิ่นก็เผาบ่ไหม้นะครับ เผาบ่ไหม้ ครับเผาบ่ไหม้เฮ็ดจังไดก็บ่ไหม้นะครับ เอาจังไดมาเผาจังไดก็บ่ไหม้ แล้วก็ เจ้าของนาเพิ่นก็ได้นำเอาเลื่อยนะครับ เอาเลื่อยเครื่องครับมาตัด ปรากฏว่าผลปรากฏว่าเลื่อยเครื่องก็ บ่ติดนะครับ เฮ็ดจังไดเลื่อยก็บ่ติดนะครับ จนว่ามี คนได้นำร่างทรงครับมามาบอกเพิ่นมาบอกเจ้าของนา ว่า ต้นไม้ต้นนี้ขอนไม้ขอนนี้นะครับบ่แม่นขอนไม้ธรรมดานะครับ เป็นขอนไม้ขอนแม่ตะเคียน มาลัยทอง นะครับ ซึ่งก็ได้นำเพิ่นขึ้นมานะครับ ก็ได้อัญเชิญเพิ่น ขึ้นมาไว้อยู่วัดบ้านหินงม ซึ่งก็ทำพิธีบวงสรวงนะครับเพิ่นก็ได้ทำพิธีบวงสรวง แม่ตะเคียนเพิ่นขึ้นมาไว้วัดบ้านหินงม วัดบ้านหินงม ตำบล สร้างนกทาอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ได้นำขึ้นมาไว้ เพื่อจะ ไว้ให้ โชคให้ลาภกับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลนะครับ มาขอโชคขอลาภกัน ซึ่งแม่ตะเคียนเพิ่นทรงบอกว่าแม่ตะเคียนจะ มาซอย สร้างวัด นะครับมาซอยสร้างวัดให้เสร็จนะครับซึ่งทางวัดก็บ่ได้ ทางวัดก็ สร้างศาลาก็บ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงแม่ตะเคียน เพิ่นจะขึ้นมาซอยทางวัดนะครับ การบวงสรวงก็ได้นำเอา เป็นผู้ชายล้วนๆนะครับเพิ่นว่าเอาผู้ชายล้วนๆใส่ชุดขาวห่มขาวนะครับ เอาผู้ชายสิบแปดคนนะครับ มาบวงสรวงทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นไปไว้วัดนะครับ ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นก็มีอายุ เจ็ดสิบเก้าปีนะครับ ฟังดีๆเลยครับพี่น้อง แม่ตะเคียนเพิ่นมีอายุ เจ็ดสิบเก้าปีนะครับ เจ็ดสิบเก้าปี แล้วก็ทำพิธีอัญเชิญได้เอาเป็น ผู้ชายเบิดนะครับห่มขาวเป็นผู้ชายสิบแปดคนนะครับมาทำพิธีอัญเชิญ แม่ตะเคียน มาลัย ทองขึ้นมาไว้อยู่วัดบ้านหินงมนะครับ มีพิธีอัญเชิญ ท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามารับชมมันก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับ นี่ก็เป็น ขอนตะเคียนอยู่บ้านหินงมนะครับเด้อท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านมื้อนี้เพิ่งจะได้นำขึ้นเอามาเป็น มือแรกนะครับมือแรกมือนี้นะครับผมในวันที่สิบห้านี่นะครับ ขึ้นมาให้โชคให้ลาภ ครั้งแรกนะครับ ก็ขาดบ่ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพและวิดีโอ จาก คุณครูสายวรุณนะครับและก็ ท่านกำนันและก็เจ้าอาวาสนะครับที่เพิ่นได้อนุญาตให้แอด ได้เผยแพร่ให้กับท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับ หากว่า โชคดีตัวเลขเขาในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม หกสามนี่นะครับผมก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับ ไปร่วมทำบุญกันได้ที่วัดหินงม ครับ วัดบ้านหินงม ตำบลสร้างนกทาอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ ใกล้ก็ได้ชมได้ฟังแล้วก็ นะครับไป ขอโชคขอลาภกันได้นะครับนะไปร่วมทำบุญที่วัดบ้านหินงมกันได้นะครับ ครับผมไปซอยกันสร้างร่วมทำบุญนำกันเนาะ ทางวัดเพิ่นก็มีการสร้างศาลา นะครับบ่ทันได้แล้วเห็นแต่เสาตั้งไว้นะครับเนาะ ก็ไปร่วมทำบุญกันได้ ส่วนตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชม วิดีโอกันนี่ไปกันไปยาวๆนะครับเนาะ ตัวนี้เพราะว่า พึ่งแม่ตะเคียนนำขึ้นมาเป็นมือแรก ขึ้นมาให้โชคครั้งแรกนะครับ ในวันที่สิบหกนี่นะครับผม รอลุ้นตัวเลขกัน รอนะครับเด้อพี่น้องรอเบิ่งตัวเลข แอดก็ขอขอบคุณไปอีกครั้งนึงนะครับเนาะภาพและเสียงภาพและวิดีโอ ขอบคุณคุณครูสายวรุณและก็ท่านกำนัน แล้วก็พระคุณเจ้านะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม ที่ได้นำส่งวิดีโอให้กับแอดได้เผยแพร่ให้กับท่านผู้ชม ได้รับชม ครับผมทางวัดเพิ่นก็มีการสร้างอยู่นะครับเนาะ เห็นแต่เสาตั้งอยู่ เห็นแต่เสาตั้ง มาท่านมุงหลังคา หากว่าโชคดีตัวเลขเข้าในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับเนาะ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องมาร่วมทำบุญ ร่วมสร้างร่วม สร้างบุญสร้างกุศลนำกันเนาะ แห่งเฮ็ดแห่งได้เด้อครับพี่น้อง ยิ่งสร้างยิ่งได้ลุงทำบุญนำกันครับเพิ่นครับเพิ่นสร้างศาลาหลังบักใหญ่เลยนี่ ก็บ่ทันเสร็จเรียบร้อยดีนะครับเนาะ แม่ตะเคียนเพิ่นก็ขึ้นมาซอยทางวัดว่าจะ สร้างให้วัดให้เสร็จนะครับสร้างศาลาให้เสร็จ เดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เตรียมปากกาหรือว่าเตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับเพราะว่าแอดจะขึ้นบ่ให้โดน นะครับตัวเลขขึ้นมาหน่อยมาแล้วครับผมตัวเลข ตะเคียน ทอง มาลัยทองนะครับ สองห้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ห้าเจ็ดสอง นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดสองนะครับ แต่แคปบ่ทันเดี๋ยวแอดขึ้นให้อีกรอบนึงนะครับ เตรียมนะครับเด้อเตรียมปากกาเตรียมแคปหน้าจอ ถ้าคนใดบ่ทันนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่ง เตรียมครับเตรียมแคปหน้าจอไว้นะครับหรือเตรียมปากกาดินสอจดนะครับเนาะ ครับผมเตรียมจดแล้วครับ สองห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ห้าเจ็ดสองสี่เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดสองนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม นะครับผมก็ ขอบุญบารมี แม่ตะเคียนมาลัยทองนะครับ จงนำโชค ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแฟนช่องแฟนคลับนะครับ ได้ถูกหวยในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามนี้จะได้ร่วมทำบุญ สร้าง ศาลาวัดบ้านหินงมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านแฟนช่องแฟนคลับที่ติดตามแอดเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านโชคดีในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม หกสามนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับผม